สวยจัง สวยอะเนี่ย ดอกเนี้ยสีสวยสวย นู่น นี่สีสวยสดสุด สีสด ตัดดอกนี้ก่อน วางโทรศัพท์ หาที่วางไม่ได้เลยนะคะ อ้าว มาคุยกันอยู่ตรงนี้อีก นี่ นี่ สวยมาก ดูสิ ขาวสะอาด ต่อไปตัดช่อไหนดี ว่าเยอะมาก ให้ดูความสวย ก่อนที่จะตัด ปีนขึ้น อึ๊บ นี่ ดูสิ สวยมากอะ สวยมากๆ เลย ยังไม่เคยเห็นสวยขนาดนี้นะคะ สีเหลืองสวย เนี่ยเขาโดนฝน ถ้าไม่โดนฝนนะยิ่งจะสวย นู่นน่ะ อยู่บนโน้น ค่อนข้างแก่ค่ะ อ๋อ อันนี้ไม่ตัดอะ ตัดช่อนี้ ตัดหน่อยนึงแล้วก็วางไว้ข้างล่าง ตอนนี้เขาก็สวย แต่พออีกไม่กี่วันเขาก็จะเน่า เน่าก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ โอ้ย นี่นะคะ นี่ ลืมกดปุ่มสตาร์ท อุ๊ย อุ๊ย เห็นไหม หล่นลงไปเลย โอ้ย ยุง เดี๋ยวเขาก็เกิดมาสวยอีกค่ะ นะ สวยมากค่ะ สวยมาก ต่อไป ที่โคนจะไม่ตัดนะคะ ตัดแค่ตรงนี้ เนี่ย ตรงส่วนข้างล่างจะไม่ตัด โอ้ย ยุง โอ้ย เสียงกิ่งไม้หัก ตัดแข่งกับยุง นี่ค่ะ นี่ ไม่ตัดแล้วนะคะ อีกช่อหนึ่งช่อนี้ โอ้ย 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 พอแล้วค่ะ นั่นคือที่เหลือค่ะ เก็บต่อไม่ได้แล้ว เพราะว่าเห็ดเยอะมาก และถุงที่เตรียมไปน่ะ เต็มทุกถุงเลย สวย สวยนะเนี่ย นี่ เต็มเต็ม ฝนตก หนาว หนาวจริงๆ ค่ะ ฝนตก สวยสวย ตัวลิ้นหมายังไม่แทะ สวยดี จะตัด จะลองตั้ง จะตั้งได้ไหม ลองนะคะ นี่ ตั้งได้ไหม ได้สินะ โอ้โห ฝนตกเนี่ยหนาวสะท้านเลย หนาว ได้ เห็ดกลุ่มนี้นะคะ ถ้าอีก 2 วันเนี่ย ดอกจะประมาณเนี้ย ดอกจะโตกว่าดอกนี้หน่อยนึง แต่นี่ได้มาแล้วก็ตัด กลิ่นผักกูด เห็นใบนี้ไหมคะเนี่ย จะเป็นกลิ่นผักกูดเลย อุ้ย แฉลบไปโดนดอกนี้ นี่ค่ะ โห เกิดอยู่ในซอกไม้ แหงนหน่อยนึงค่ะ ได้มองเห็น อย่าล้ม อย่าเพิ่งล้มนะ เนี่ยค่ะ ดันเปลือกไม้อะ ดูสิเนี่ย ต่อไปข้างๆ นี่ ข้างๆ มอง อ๋อ มองไม่เห็นน่ะ นี่ค่ะ วางใหม่ นี่ ใบผักกูด สด ลิ้นหมายังไม่มาแทะ อุ้ย โอ้ย แหว่งเลย เอาไปข้างล่าง ใบไม้ ใบไม้บัง เนี่ย ฝนตกเนี่ย เห็ดจะออกมาอีกเยอะเลย วิ่งไปจับหมาก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่แวะมาชมเก็บเห็ดนางรมทอง เห็ดนางรมทองนี้เริ่มเก็บตั้งแต่ น่าจะประมาณเดือนกรกฎาหรือเดือนสิงหาเนี่ยค่ะ จำไม่ได้ ที่เอามาลงให้ชมตอนเนี้ย ซึ่งมันไม่ใช่ฤดูกาลของเห็ดนางรมทองแล้วนะคะ ก็เนื่องจากว่าไม่มีเวลาตัดต่อคลิป กลายเป็นคลิปตกค้าง เหมือนปีที่แล้วก็เหมือนกันค่ะ กว่าจะได้เอาคลิปเห็ดต่างๆ มาลงให้ได้ชมนั้นน่ะ มันหมดฤดูกาลของเห็ดแล้ว พอตัดต่อเห็ดนางรมทอง ก็ทำให้คิดถึงป่าเห็ด ตอนนี้ถ้าไปก็ไม่มีเห็ดแล้วค่ะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเคยแวะไปป่าเห็ดนางรมทองในช่วงอากาศเย็นแบบนี้ สภาพป่าเหมือนกับไม่เคยมีเห็ดนางรมทองเลยค่ะ เงียบ เดินเข้าไปขอนไหนก็ตาม ตอไหนขอนไหนที่เคยมีนางรมทองเยอะๆ มันจะเป็นขอนที่ว่างเปล่า ตอว่างเปล่าแล้วก็เงียบเหงา เหมือนเขาลาจากไปอย่างนั้นนะคะ แต่พอช่วงเขากลับคืนมาเนี่ย ดีใจมาก พอเข้าไปในป่าแล้วมองเห็นสีเหลือง อุ้ย ดีใจ ดีใจแบบบอกไม่ถูกนะคะ เวลาไปเก็บเห็ดนางรมทองค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งที่สละเวลามาชมคลิปเก็บเห็ดนางรมทองนะคะ จะตัดต่อให้ชมอีกต่อไปเรื่อยๆ ก็เหลืออยู่อีกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นนางรมทอง Hen of the Wood หรือแม้กระทั่งเห็ดน้ำผึ้งหรือ Honey Mushroom นะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ